เสร็จกูละมึง อืม แดกให้เป็นรายตัวชะ
ป้าหน่อยณัฐินีสิทธิสมานกับบ้านผีปอบในบทบาทปอบหยิบเป็นของคู่กันแยกกันไม่ได้เด็ดขาดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สายยนต์ศรีสวัสดิ์ก็ผุดไอเดียสร้างหนังผีฮาขึ้นมาด้วยการนำ character ของผีปอบซึ่งเป็นผีที่ชาวบ้านแถบอีสานเล่าลือสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานมาสร้างเป็นหนังขึ้นมาเรื่องบ้านผีปอบภาคแรกเปิดตัวผีปอบยายทองคำที่รับบทโดยป้าสุชาดาอีแอมยายทองคำเป็นผีปอบที่มีใบหน้าดุร้ายภาคแรกยังไม่ค่อยมีอารมณ์ขันสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งบ้านผีปอบภาคสองได้สร้างตามกันออกมาติดๆภาคนี้นะครับที่ปอบหยิบได้รับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกรวมถึงมุกลงโอ่งก็เพิ่งถูกใช้ในภาคสองเป็นครั้งแรกเช่นกันครับเป็นที่ถูกอกถูกใจสายหนังต่างจังหวัดเป็นอย่างมากและสร้างเม็ดเงินอย่างเป็นกอบเป็นกำบ้านผีปอบจึงถูกสร้างติดต่อกันมายาวนานเกือบสามสิบปีและเป็นหนังที่มีการสร้างภาคต่อมากที่สุดในประเทศและปอบหยิบกลายเป็นโลโก้หนังเรื่องนี้เป็นที่จดจำของคนไทยมายาวนานผู้รับบททองหยิบหรือปอบหยิบก็คือป้าหน่อยณัฐินีสิทธิสมานอดีตช่างแต่งหน้าประจำกองถ่ายอัศวินภาพยนตร์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลหรือเสด็จพระองค์ชายใหญ่นั่นเองณัฐินีสิทธิสมานชื่อเล่นว่าหน่อยหรือผู้คนในวงการเรียกว่าป้าหน่อยแม่หน่อยเกิดเมื่อวันที่หกเมษายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็นนักแสดงอาวุโสหญิงชาวไทยเจ้าของฉายาเจ้าแม่ผีปอบมีผลงานเป็นที่รู้จักในบทของปอบหยิบจากภาพยนตร์ซีรีส์บ้านผีปอบจนกลายเป็นสัญลักษณ์บ้านผีปอบไปในที่สุดครับและยังได้ปรากฏตัวอยู่ในหนังแนวเดียวกันอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกำจัดปอบแม่นาคเจอผีปอบปลุกผีมาจี้ปอบและสยองก๋อยป้าหน่อยณัฐินีเคยศึกษาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่ยังไม่สำเร็จการศึกษาก็ต้องออกมาทำงานหาเลี้ยงชีพตั้งแต่อายุยังไม่มากโดยแรกเริ่มทำงานอยู่กับเจ้านายชื่ออนันต์วันนั้นคุณอนันต์ได้เรียกหน่อยณัฐินีเข้าไปพบและบอกเธอว่าต่อไปเนี่ยฉันจะให้เธอไปช่วยงานเจ้านายของฉันนะหน่อยเจ้านายที่คุณอนันต์หมายถึงก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคลหรือเสด็จพระองค์ชายใหญ่เจ้าของบริษัทอัศวินภาพยนตร์และหม่อมปริมบุญนาคผู้รับทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการสร้างของอัศวินภาพยนตร์หน่อยณัฐินีสิทธิสมานกลายเป็นเด็กในสังกัดของบริษัทอัศวินภาพยนตร์ที่เสด็จพระองค์ชายใหญ่กับหม่อมปริมบุญนาคให้ความเมตตาเป็นอย่างมากรับหน่อยณัฐินีเข้าทำงานโดยให้เธอทำหน้าที่ทุกอย่างในกองถ่ายเพื่อฝึกความอดทนและเรียนรู้งานอย่างเข้มข้นเป็นการสั่งสมประสบการณ์ด้านวิชาชีพอย่างดีเยี่ยมและสิ่งนี้เองคือคุณูปการอันส่งเสริมเป็นเครื่องมือเป็นเข็มทิศให้หน่อยณัฐินีก้าวขึ้นสู่ความเป็นนักแสดงคุณภาพในเวลาต่อมาขณะที่ทำงานอยู่ที่อัศวินภาพยนตร์นั้นงานที่หน่อยณัฐินีต้องรับผิดชอบในแต่ละวันถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรที่ต้องอาศัยการถอดหัวใจลงไปเคี่ยวกรำถอดชีวิตลงไปทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าหน่อยณัฐินี มีใจรักบนเส้นทางนี้อย่างจริงจังมากน้อยแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นงานเสื้อผ้าหน้าผมที่ต้องเตรียมต้องแต่งให้กับดารานักแสดงคนอื่นๆ ต้องเตรียมบทเตรียมสคริปต์จัดคิวดารานักแสดง เสิร์ฟน้ำทำความสะอาดสารพัดเรียกได้ว่างานรับใช้เบื้องหลัง เธอรับเหมาหมดทุกหน้าที่ กระทั่งได้รับโอกาสให้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องน้ำผึ้งขม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งมีนฤมลนิลวรรณกับสะอาดเปี่ยมพงสารเป็นนางเอกพระเอกของเรื่องสำหรับเรื่องนี้หน่อยณัฐินีสิทธิสมานได้ร่วมแสดงในฐานะตัวประกอบเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้น ต่อมาหน่อยณัฐินีได้มีโอกาสร่วมแสดงเป็นตัวประกอบสังกัดอัศวินภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง และเรื่องสุดท้ายก็คือเงาะป่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ของค่ายไฟสตาร์โปรดักชั่นที่เสด็จองค์ชายใหญ่กับเปียกโปสเตอร์ร่วมกำกับการแสดง ระหว่างที่อยู่กับอัศวินภาพยนตร์หน่อยณัฐินีทำงานเป็นนักแสดงตัวประกอบไปด้วย และงานรับใช้ในกองถ่ายควบคู่ไปด้วย กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เสด็จองค์ชายใหญ่ทรงปรารภว่า ทุกวันนี้เอ็กซ์ตร้าหรือตัวประกอบในวงการหนัง ช่างหายากเต็มทีที่มีอยู่ก็น้อยนักจนหน้าซ้ำๆ คือช่วงนั้นยุคนั้นนะครับ คนยังไม่อยากเป็นนักแสดง ด้วยค่านิยมที่มองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกินครับ จึงทำให้มีตัวแสดงน้อย หน่อยณัฐินีจึงมีโอกาสมากกว่าคนอื่นในเรื่องนี้ ในที่สุดได้มีการก่อตั้งโรงเรียนสอนการแสดงขึ้น เป้าหมายก็คือผลิตนักแสดงป้อนวงการ โดยเฉพาะตัวประกอบหรือเอ็กซ์ตร้าซึ่งตอนนั้นขาดแคลนอยู่มาก โรงเรียนสอนการแสดงแห่งนี้มีอัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณหรือป้าจิเป็นครูใหญ่ ป้าหน่อยณัฐินีสิทธิสมานทำหน้าที่ด้านการเงิน พอโรงเรียนเปิดไปได้สักระยะยังไม่มีนักแสดงเข้ามา ป้าหน่อยณัฐินีก็เลยถือโอกาสขอเรียนการแสดงไปกับเขาเสียเลย ในที่สุดก็ได้กลายเป็นวิชาติดตัว เป็นอาชีพมั่นคงยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ตอนนี้ป้าหน่อยณัฐินีสิทธิสมานแสดงไปแล้วมากกว่า สองร้อย เรื่อง ปัจจุบันยังทำอาชีพนักแสดง และเป็นนักแสดงอาวุโสที่รู้จักวางแผนการใช้เงิน รู้มัธยัสถ์ประหยัดอดออม อย่างน่านิยมนำมาเป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดี อีกท่านหนึ่งของวงการครับ ป้าหน่อยณัฐินีเป็นนักแสดงมากฝีมือ เรียกกันตอนนั้นว่านักแสดงอะไร ใครขาดใครลาใครมาไม่ได้ เธอสามารถเสียบแทนเล่นแทนได้ทุกบทบาทจริงๆครับ และหนังที่สร้างชื่อเสียง และทำให้เธอเป็นที่รู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง ก็อย่างที่บอกมาข้างต้นครับก็คือเรื่องบ้านผีปอบ ในบทของปอบหยิบ ผู้มีท่าหยิบเป็นเอกลักษณ์อันลือลั่นนั่นเอง และนับแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็ได้กลายเป็นโลโก้ของหนังเรื่องนี้ไปอย่างเต็มภาคภูมิ ป้าหน่อยณัฐินีสิทธิสมาน คือปอบหยิบ ปอบหยิบคือบ้านผีปอบ และบ้านผีปอบ คืออีกหนึ่งตำนานในหน้าประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย ที่จะยังประทับในหัวใจคอหนังไปอีกนานเท่านาน ป้าหน่อยณัฐินีเคยพูดไว้ว่า ถ้าเราได้รับโอกาสจงรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ และใช้โอกาสนั้นให้ดีที่สุด ทุกอย่างจะดีตามมาเอง หากเราทำอย่างตั้งใจและเต็มที่